บอกเอง
มองมองมอง
พี่เจนชอบคงมา
อือหือ
ไม่หนังทำเลย
อะไร
เกลียดยัน
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เกลียดยัน
สวัสดีค่ะ นี่อายุเลยดีเป็นไงเป็นไง
ดูเลยดิ
รีวิวกางเกงสี่ส่วนห้าส่วนนะคะกางเกง แม่บ้านกางเกงคาปิ โอ้อยู่ดีก็ดังขึ้นมา ดังเองเหรอ
ดังเฉยเลย
โปรโมชั่นนะคะป้ายจิงโจ้ค่ะ สองพันเก้าร้อยไม่ขายขาย สองพัน พอโอเค มามารีบจัดนะคะเพราะว่า โปรนี้เรา ขายได้ โหเราแบบจัดโปรให้แบบ <laughs> จุกๆโอ้ยเจ็บคอนิดนึงวันนี้ บอกเลยนะคะว่าขายดีมากๆปกติแล้วเนี่ย สองพันเก้าร้อย นะคะ ตอนนี้โปรให้เลย สองพัน บาท อุ้ยงานสวยเหมือนเดิมลูกค้า
เวียนหัววาบเลย
ก้มไปพอดีไงแล้วสะบัดจังหวะสะบัดพอดี สองพัน พอราคาเบาๆจ้า
เต็มค่ะ
ใครจะเอาลูกรีวิวจัดได้เลยนะคะใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลย เพิ่งลงให้ลูกค้าลงเยอะมากนะคะ สองพัน บาทเท่านั้นจ้าโอ้ย
ลี รีวาย
มันต้องอันนี้มุก
ฉันเมื่อกี้ฉันเพิ่งดูไอ้นี่เลย
พ่นคอ
เออว่ะ
อืมคนที่แบบตอนนี้ต้องพ่นคอ
ไม่วันนั้นฉันไปร้องคาราโอเกะมา เสียงฉันหายเลยวะ
น้องหนักแหละ
เออดิ
น่าจะคลองไม้แหละ น่าจะไม่วางอ่ะพี่เจน
ไม่ทะเลาะกับคนคุมตู้
เหรอ
เขาบอกให้เลิกร้องไม่ยอมทะเลาะกันโวยวาย
อืม น้องน้องอะไรเนี่ย
ไปร้องเพลงมาเสียงก็เลยแบบแหบแห้งเลยนะคะ
น้องพอเถอะ
น้องพ่อเถอะ
ไม่น่าเลยเนาะ
พี่เปิดเอาก็ได้
มาเลยนะลูกค้ารุ่นนี้เหลือไม่กี่ร้อยลูกแล้วนะคะ เราโปรให้นะคะ สองพัน บาทขายดีมากนะคะไซส์กำลังดีผ้าสะอาดลี แถมยังมีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะบางตัวเป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้ ลูกนึงเนี่ยพี่ได้ร้อยร้อยกว่าตัวเลยนะ สองพัน นี่ได้หลักร้อยตัวเลยนะพี่คุ้มมากๆนะคะ ใครจะเอากระสอบนี้จัดเลยใครจะเอากระสอบใหม่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ ไซส์สวยไซส์ดีสภาพสวยเลยลี่ แบบว่าขายง่ายขายคล่องต้นทุนสิบกว่าบาทนะคะ ขายเท่าไหร่ก็ได้คุณพี่ต้นทุนถูกนะคะรุ่นนี้ ใครอยากหาของถูกไปขายนะคะเอาเลย สภาพแบบดีนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะ
พี่เจนหนูต้องดึงปะวะ
ใช่
ข้ามอยู่ฝั่งหนู
เออ
ที่เห็นว่ามันหนักไงก็เลยเออนี่ก็ได้
โอ้ยเป็นสุภาพบุรุษมาก
อุ้ยปักค่ะ ใครจะสั่งของสั่งมาได้เลยนะคะ ของมีพร้อมส่งเยอะมากนะคะตอนนี้ เราต้องไปซื้อ จะเห็นแดดแล้วไปไหนไม่ลงเลย
อยากกินอะไรหวานๆกัน
โอ
เอา
้
เอาแล้ว
ฮะใจเย็นฮะ
ไม่มิน
<laughs> สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะใคร
น้ำตาลไม่มีในกระปุก
พี่เจนชิมของกินยัง
สนใจสินค้าทัก inbox มาเลย
อร่อยไหม
ตอนนี้เรารีวิวกางเกงแม่บ้านให้นะคะกางเกง คาปิกางเกงสี่ส่วนห้าส่วนนะคะรุ่นนี้ขายดีมากนะคะ
มันเป็น
ร้องไห้เลยเหรอ
วิตามิน อาหารเสริม
รุ่นนี้คือขายง่ายลูกค้า ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะใครสนใจจัดได้เลยราคาโปรอยู่นะคะ ใครชอบลูกนี้รับได้เหมือนกันใครอยากสั่งลูกใหม่ก็สั่งได้นี่แบรนด์ลีมาอีกแล้วจ้า
ดีจ้า
มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะแต่ส่วนมากนะพี่รุ่นนี้ถ้าลูกค้าแบบเอาไปคืองานสะอาดทรงสวยก็ขายได้แล้วนะคะขายง่ายขายห้าสิบบาทนี้ก็กำไร เท่าตัวแล้วนะคะเพราะว่าต้นทุนสิบกว่าบาทเอง สินค้าขายดีมีกำไรนะจ๊ะ ขายง่ายขายคล่องขายทั้งปี โอ้ยป้ายห้อยบางตัวก็ป้ายห้อยนะพี่เอาไปคัดเอาไปแยกกันเลยเนี่ยดูดิ ป้ายห้อยเยอะนะลูกเนี้ย จากที่เห็นเห็นนะคะถ้าใครสนใจสามารถสั่งได้เลย <laughs>
เหงื่อตกออกหลังไหลออกตาเลยอ่ะ
เหงื่อเยอะมากเลยเนาะ
พี่ซับให้
ขอบคุณค่ะ
ใครจะเอาของนะคะทักมาเลยพี่พี่จ๋า เน้นมาแล้วว่าไวจัง
อืม
ราคานี้เป็นราคาโปรอยู่นะคะถ้าหมดโปรแล้วก็อาจจะ ไม่ได้แล้วนะราคานี้ใครที่อยากซื้อรีบซื้อนะคะแก๊ปจ้า
แก๊ปจ้า
โอ้ย แดดดีจังเลย
เฮ้ยแต่อันนี้สวยมาก
โอ้ยลายดอกตัวนี้สวยอลังการงานสร้างโอ้ยตัวนี้อะไรอะปักเหรอ
แต่พี่พี่มาดูเออแบบ
ไอ้ปักเหรอ
เออมันน่ารักมาก
ปักดอกไม้ทั้งตัวใช่ไหม่
ใช
เธอเอาปะล่ะ
ดูดิ สองสองพันบาท
เออเธอเธอเอาไปขายเปล่า
แก๊ป
โอ้ยแก๊ปอีกแล้วจ้า โอ้ยแก๊ปมาลีก็มาอีกแล้วลูกค้าพวกงานแบรนด์อะบางคนขายได้แบบหลักร้อยนะคะ สามารถเอาไปคัดไปแยกกันได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้คัดออกเลยนะคะเราให้หมดทั้งกระสอบเลยจ้า รุ่นนี้ขายดีลูกค้า
น่ารักอ่ะอ่ะจับให้ดูให้หน่อย
โอ้ยดูดิ งานปัก ปักก็หลายตัวนะปัก
ใช่
ปักขาปักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาไปเปิดเอาไปขายกันได้เลยนะคะ งานเพิ่งลงเลยพี่เพิ่งจะเติมให้ใหม่ๆเลยนะคะ
น้ำ น้ำไหลก็เปิดก๊อก
<laughs> งานขายดีเลยรุ่นนี้แนะนำนะคะใครที่แบบว่ายังไม่เคยลองลองได้เลย ยอดขายปังมากนะคะหลายร้อยลูกแล้วนะคะตั้งแต่โปรมานะคะ สีเหลืองแบบ เหลืองสวยมากเลยอ่ะเหลืองออร่ามากเลยอ่ะใส่แล้วขับผิวเนาะแบบนี้เนาะเหลืองแบบ
ไม่ใช่เหลืองอ่อย
เออไม่ได้เหลืองอ่อยนะเหลืองแบบสวยอ่ะ งานดีลูกค้า
เหลืองอ่อยแม่แบบ แบบนี้เหลืองอ่อนอันนี้มันเหลือง
สินค้าราคาถูกนะคะราคาก็ถูกคุณภาพก็ดีแนะนำรุ่นนี้เลยใครไม่มี อะไรจะขายนะคะไม่รู้จะขายอะไร สั่งรุ่นนี้ไปก็ได้นะคะขายได้ตลอดเลยป้ายห้อยเยอะนะลูกนี้ป้ายห้อยเยอะอยู่นะ ใครชอบจัดไปเลย ดูแสงดิ แสงแบบ สีมันอาจจะแบบจ้าไปนิดนึงพี่แต่คือสีจริงสวยนะเพราะว่าแดดมันแรงมากเลยวันนี้นะคะ แต่ของจริงสีสวยมากเลยลีอีกแล้วค่ะ
เหลือง
สีเหลืองสวยเนาะ
สีเหลือง
เออหรือว่าเราชอบวะ
สีเหลือง เหลืองสึ่งปึ่ง
<laughs> โอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ยังมาเลยอ่ะลูกค้าราคานี้นะคะ
มันก็เกมเราได้
คุ้มสุด
สวยนะเนี่ย
ผ้าดีผ้าใส่สบายโอ้ยฉัน เห็นสีกล้องแล้วฉันจะเป็นลม แสงมันจ้ามากเลยเนาะลูกค้า วันนี้แดดแรงมากเลย โอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์สียังสดสภาพยังดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะสำหรับงานรุ่นนี้ ใครสนใจทักมาได้เลย เรียบร้อยไหม ฮะ สองพันบาทเท่านั้นนะคะ รีบซื้อก่อนหมดโปรนะคะ <laughs> สะบัดสองที
สะบัดแรงไม่ได้นาฬิกาแตกนะนี่
เออ สะบัดแรง หน้าแตกเลยนะเว้ย
นาฬิกาแตกนะนี่แตกแล้วลอกแล้วนี่
เหรอ
สะบัดนี่ เข้าเลยปั๊บ
อืม โอ้สีเขียวแบบโอ้โหสดมากเลย
อืมเขียว อันเนี้ย
ลูกค้าสีดีสีสดโอ้โหตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ป้ายมาเป็นพวงๆนะคะ อืมหือ
ดูสีส้มมาวางกัน
โอ้โหดูสีดิ
เฮ้ย
สีสดขนาดนี้นะคะราคาก็ถูกถูกคุณพี่ราคานี้ขาย ให้ลูกค้ามีกำไรนะคะ ไม่ได้ คาดหวังอะไรเยอะแยะเลยพี่ขอแค่ลูกค้าซื้อไปมีกำไรค่าส่งก็ประมาณสองร้อยบาทนะคะ ค่าส่งลูกละประมาณสองร้อยบาทจ้าพี่ๆชอบก็เอาเลยค่าส่งก็ถูกนะคะ
รู้ว่าทำอะไร
เสื้อเสื้อเสื้อมีหลายแบบค่ะพี่เสื้อมันก็มีหลายเสื้อมีหลายราคานะคะ ทัก inbox ไปได้เลย เสื้อก็มีเสื้อยืดเสื้อ เชิ้ตเสื้อโปโล เสื้อก็คือมีหลายเสื้อนะคะ ทักไปสอบถามน้องแอดมินเอาค่ะ มาใครเอาลูกนี้แคปหน้าจอนะ นี่นะคะพวกแบรนด์เนี่ยได้หมดเลย ถ้าใครชอบนะคะอ่ะ ใครจะเอาแคปหน้าจอทักแอดมินมาได้เลยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ